และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่กรณ์ค่ะบอสใหญ่แห่ง Funny Trip Holiday นะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะพี่กรณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะพาพี่กรณ์มาเที่ยวเมืองไทยนะคะมาเช็คตลาดเมืองไทยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ นี่บอกตรงเลยนะ ไม่ไม่เคยมาเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆมันพาแต่คนไทยไปต่างประเทศอย่างเดียว
โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ ปกติจะ ปกติจะฝังตัวอยู่ที่ยุโรปอย่างเดียว
เอ้าแต่จริงๆนะ ผมมาที่เอ่อลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าเนี่ย แค่ลพบุรีเนี่ย มันก็คลับคล้ายคลับคาที่ยุโรปเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เพราะว่าประวัติความเป็นมาเนี่ย พอมาถึงเห็นไกด์เขาพูดว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
นั่นก็คือผูกพันกับสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคุณนัท
อืม ค่ะก็คือตรงกันพอดีเชื่อมโยงกันเพราะว่า
เออ ใช่ครับ
ไทยเราในยุคนั้นก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากทางยุโรปด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง สมัยเขาเรียกอะไรนะอเจ้าอเจ้าอะอ่า
อ๋อ อ๋อเจ้า
ใช่ไหมฮะ
แม่พี่กรณ์มาทั้งทีคงต้องถามแล้วล่ะว่าเที่ยวเมืองไทยเราก็เที่ยวแหละเราก็สนับสนุนนะคะ
ครับว่า ครับใช่ครับ
การท่องเที่ยวเมืองไทยแต่ถามว่าเมืองนอกเราก็ต้องไปไปเปิดประสบการณ์เปิดโลกนะคะ
ครับ
ยุโรปตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ยุโรปอะตอนนี้เนี่ยนะครับผมเทปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่วง winter period ก็คือช่วงฤดูหนาว
อืม
ยุโรปเนี่ยสามารถที่เดินทางไปได้ตลอดทั้งปีคนไทยแล้วแต่ว่าจะชอบฤดูกาลอะไรนะครับ
ค่ะ
เวลาของเขาเนี่ยเหมือนกับประเทศไทยเลย
อืม
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคือเดือนมกราใช่ไหมครับถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยเราก็คือฤดูหนาวนะแต่ของเขาหนาวกว่าของเรายังมีร้อนบ้าง
ค่ะ อืม ก็คือ
ฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรพวกเนี้ยมันก็
หนาวก็เหมือนกันร้อนก็เหมือนกันแค่อุณหภูมิเขาระดับอุณหภูมิเขาต่างจากเราแค่นั้นเองอืม
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับแล้วก็วัฒนธรรมอาหารการกินก็ต่างกัน
แล้วแล้วพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะตอนนี้ถ้าจะไปยุโรป
ครับ
Funny Trip Holiday เองมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับแฟนๆรายการแล้วก็คนที่ติดตามไหมคะ
อ่าตอนนี้นี่ผมจะบอกท่านผู้ชมทุกคนนะครับในรายการ Top of Thai เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยอ่าบอกได้เลยว่าตอนนี้ทัวร์ของเราเนี่ยเราจะจัดลักษณะตรงที่ว่าจะเป็นทัวร์ยาวพักหลายคืนไม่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 แบบว่าชะโงกชะแวบทัวร์อะไรประมาณเนี้ยคือเพราะว่าเดินทางก็สิบกว่าชั่วโมงละถูกต้องไหมฮะกว่าจะไปถึงตอนนี้ก็อันดับแรกเลยเนี่ยคือนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะครับเวลามา
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ซื้อทัวร์กับเราเนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเรารูดบัตรเครดิตเขาจะมี service charge ค่าธรรมเนียมแบงค์ใช่ไหมของเราเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ค่ะ ไม่ชาร์จด้วยเหรอโอ้
ไม่ชาร์จนะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ มีส่วนลดคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากราคาทัวร์แล้วก็เราจะใช้โรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวทั้งหมด แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะทัวร์ของเราเนี่ยจะ include everything jingle bell หมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะข้อหนึ่งคือรูดบัตรเครดิตไม่ชาร์จเพิ่ม
อ่า ใช่ครับ
มีส่วนลดด้วย
ฮะใช่
แล้วก็พักโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวด้วยแค่สามข้อนี่ก็ว้าวสุดๆแล้วนะคะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วก็ทัวร์ของผมนี่จะเป็นลักษณะว่านักท่องเที่ยวที่จะไปยุโรปเนี่ยนะฮะก็เราจะ
อืม ค่ะ อืม
รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างเลย เช่นยกตัวอย่างเช่นคุณนัทซื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
เก็บกระเป๋าเตรียมเงินช้อปปิ้งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อา
ไม่ต้องไปเตรียมจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายทงจ่ายที่ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
ทุกอย่างนี้คือเรา service charge พวกนั้นเนี่ยคือเรา include ได้หมดเรียบร้อยหมดเลย
คือปกติเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเขาจะมีค่า
นะครับ
service charge ค่าบริการทิปไกด์อะไรต่างๆ
ถูกต้อง
อันนี้ไม่มีรวมหมดแล้ว
คือรวมเบ็ดเสร็จหมดเลย
โอ้ ไม่ต้องจุกจิกยิบย่อยอะไรต่างๆ ไม่มีแล้ว
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกกับคุณนัทแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอ่า เอฟ ซี Funny Trip Holiday นะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ สามสี่ วัน เกือบจะเต็มแล้วเดือนพฤศจิกา
อะไรคะ
รายการครบรอบ สิบแปด ปีของบริษัท
อืม
เดือนพฤศจิกาทุกปีเราจะจัดทุกปี โปรดิวเซอร์ของเราพี่ปุ๊กเนี่ยก็ไปทุกปีเหมือนกัน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
<laughs> ค่ะ อู้
อิตาลีกับสวิตนะครับ อยู่ใกล้ๆกันไปล่องทะเลสาบโคโมที่พูดได้ไหมดาราที่เขาแต่งงานกันที่โคโมนะอ่าหนึ่งไปล่องทะเลสาบนั้นสองเตรียมชุดว่ายน้ำสวยๆเก๋ๆไปอาบน้ำแร่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ โอ้ อือ ค่ะ
แล้วก็นั่งรถไฟสายโรแมนติกนะครับไปที่เมืองเซอร์แมทครบรอบ สิบแปด ปีเราจัดทุกปี
โอ้โห คุณผู้ชมคะทุกเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นปีนี้พฤศจิกายน
ใช่
หกเก้า ค่ะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ Funny Trip Holiday จัดโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
ครบรอบวันเกิด Funny Trip Holiday
ใช่ครับ สิบแปดปีปี
โอ้โห สิบแปด ปีแล้ว
สิบแปด ปีแล้วฮะเปิดมา
โอ้โห
สิบแปด ปี ปีที่แล้วเราไปเอ่อไปนิสคานไปโมนาโคมอนเตคาโล
อืม
ปีที่ สิบเจ็ด ปีนี้เราก็จะมาที่สวิสไปพาทุกคนไปอาบน้ำแร่กัน